ฉันถามได้ไหม สุดท้ายจุดประสงค์ของคุณคืออะไร เมจซัง จุดประสงค์คือปกป้องเจ้าหญิง และเพื่อสังหารชายหนุ่ม พวกเขารู้เรื่องฉันทำ คุณรู้ที่ตั้งของเราได้ยังไง ฉันสั่งปีศาจจากท้องฟ้าล่วงหน้า กลับกันเถอะเจ้าหญิง ก่อนที่เขาจะทำอะไรไปมากกว่านี้ เจ้าหญิง คุณทำอะไร ฉันขอโทษ ถ้าฉันกลับตอนนี้ ฉันจะถูกใช้โดยนักเมืองที่ทุจริตเหมือนเมื่อก่อน ฮารุกะคุงช่วยชีวิตฉันและฉันต้องการทำบางอย่างกับชีวิตที่เขาช่วยไว้แต่อาณาจักรนั่นทรงพลังต่อการต่อต้าน ได้โปรด ในฐานะผู้บัญชาการและในฐานะเพื่อนของฉัน เจ้าหญิง เข้าใจแล้ว เจ้าหญิงและฉันเป็นเนื้อเดียวกัน ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของคุณ ฮารุกะ ฉันขอโทษ ฉันมีเรื่องรบกวน ฉันต้องการเปลี่ยนอาณาจักร ถ้าอย่างนั้นคุณช่วยเล่ารายละเอียดสถานการณ์ให้ฉันฟังได้ไหม เป็นเวลานานราชวงศ์และขุนนางแข่งขันเพื่ออำนาจอย่างไรก็ตาม กษัตริย์ล้มป่วย ขุนนางเริ่มยึดอำนาจ หลังจากที่พวกขุนนางยึดอาณาจักร พวกเขาเริ่มเรียกทรัพยากรจากนั้น ฉันได้รับคำสั่งโจมตีโอมุย ไม่ใช่ว่าราชวงศ์สำคัญกว่าขุนนางตามปกติ ทำไมพวกเขาแพ้ขุนนางแม้กษัตริย์ล้มป่วย มันง่ายจริงๆ เหรอ ฉันไม่รู้เกี่ยวกับสิ่งนั้น ก่อนฉันจะรู้พวกขุนนางก็เข้าควบคุมแล้ว มันมีบางอย่างแปลก เอ๊ะ มันไม่สมเหตุสมผล ถ้าคุณคิดแบบนี้ มีคนทรยศในราชวงศ์ ไม่มีทาง ถ้ามีจริงๆ ต้องเป็นคนที่สำคัญมากกว่าเจ้าหญิงแน่ๆ หากเป็นเช่นนั้น มันสมเหตุสมผล จะใช้ประโยชน์เจ้าหญิง ใครคือคนที่ว่าพวกเขาจะ มีห้าคนที่มีอำนาจกว่าคุณ ไม่มีทางที่ครอบครัวของฉันจะหักหลัง หืม ฮารุกะคุง สโต๊กเกอร์ซัง เกิดอะไรขึ้น วันนี้ฉันได้ข้อมูลบางอย่าง เห็นได้ชัดองค์ชายที่หนึ่งใต้เขตควบคุม เป้าหมายคือโอมุย ดังนั้นผู้ทรยศเป็นเจ้าชายองค์แรก เป้าหมายคือทำให้โอมุยเป็นทาส เราควรทำอย่างไรดีฮารุกะคุง ถ้าเพียงราชวงศ์และขุนนางเท่านั้นที่จะบดขยี้ ถ้าพวกเขาโจมตีที่นี่ ฉันจะไม่อยู่เฉย ไม่ต้องกังวล ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกเขาเข้าภูมิภาคนี้ สาวสโต๊กเกอร์มีความเป็นไปได้ที่นารุกิจะเป็นสนามรบระหว่างอาณาจักรและโอมุย คุณสามารถบอกพวกเขาย้ายมาที่นี่ได้ไหมเจ้าหญิง ฉันรู้ว่าคุณต้องการกลับประเทศแต่สำหรับตอนนี้อดทนและวางแผน อันดับแรกเราต้องเสริมการป้องกันรับทราบ ฮารุกะคุงเราควรทำยังไงดี เราควรพิชิตเขาวงกตต่อไหม พูดตามตรง เป็นการต่อสู้ที่ยากเพื่อการเอาชีวิตรอดในการต่อสู้ครั้งนี้ พลังปัจจุบันของเราอยู่ในระดับที่ดี ไม่เพียงพอแค่โอมุย แม้แต่ชีวิตเราอาจตกอยู่ในอันตราย คุณต้องการเพิ่มพลังให้กับทุกคนหรือไม่ มันเป็นจุดสูงสุด ไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงได้ อย่างไรก็ตาม ระดับของเพื่อนของฉันจะอยู่ที่ 99 ไม่ว่ายังไงได้รับค่าประสบการณ์มากเพียงใด เพื่อที่จะปกป้องอาณาจักรสงคราม ต้องหาเหตุผลให้ถึงระดับ100แองเจลิก้าซังรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม อะไรคุณไม่รู้หรอ คุณอยู่ในร่างกายกระดูกใช่ไหม เป็นไปได้ไหมว่าความทรงจำของเธอถูกรีเซ็ต ฮะ คุณคิดว่าจำมันได้ไหม คุณจะรู้สึกจำได้หากไปที่เขาวงกตใช้ได้ไปกันเถอะ เรามาไกลมากแล้ว เราจะไปตั้งแคมป์ที่นี่จนกว่าเธอจะจำได้ แองเจลิก้าซัง ในที่สุด แรบลิน เราสามารถไประดับ100ได้หากเราเอาชนะแรบลิน ราชาเขาวงกตหมายถึงเจ้าที่ปกครองล่างสุด สาวๆอาจแพ้ระดับสูง แต่พวกเขาไม่เคยเอาชนะบอสได้เลย เราจะสามารถเอาชนะได้ไหม แต่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนั้น ดังนั้นสาวๆ ตอนนี้คุณรู้วิธีการเพิ่มระดับแล้ว ทำได้ดีมาก มันจะเป็นอันตรายตรวจสอบการแสดงตนดังนั้น เริ่มจากราชาเขาวงกตที่ยากปานกลาง หืม พวกเขาจะทำเอง มิเช่นนั้นมันจะไร้ความหมาย ลองทำตามที่เราฝึกเถอะหนึ่งสอง ปักปักปักฉันได้ประเมินมีความสามารถด้านการฟื้นฟูระดับแนวหน้า หากคุณให้เวลาอันแสนหอมหวานกับมัน การโจมตีครอบงำการฟื้นฟูของบอส มันขี้โกงมากเหมือนพวกเขา เจ้าหญิงกำลังทำอย่างดีที่สุด เราต้องทำบางอย่าง เราต้องใช้งาน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อฮารุกะคุง เราต้องมีพลังปกป้องตัวเอง ทำได้ดีนี่ คือสิ่งที่ฉันจะพูดกับคุณแต่โฟกัสไม่ได้อยู่กับการเอาชนะบอส แต่สิ่งหลังจากนี้ระดับ100ทำลายผลาญ